ไม่ได้เตรียมไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนเลยคุณโยมบอกว่าอ้าว เพิ่งบอกเมื่อกี้นี่แหละก่อนที่คุณโยมสวดมนต์เสร็จเดี๋ยวมาให้ธรรมะโยม บางรูปบอกว่าเอาผมเทศไม่เป็นเหมือนรถถังเทศไม่เป็นก็มาสนทนาธรรมกัน ทำยังไงก็ได้ให้ฝึกขึ้นเวทีนะคุณโยมโอกาสภายภาคหน้าโยมก็จะได้ฟังสามเณรธรรมะทอง วันนี้เอาทั้งบุญเอาทั้งกุศลนะคุณโยมบุญนี่ก็คือมาสวดมนต์กุศลก็คือการฟังธรรม
ธรรมะทอง
น้ำลายเลอะ
นิมนต์สามเณรวันนี้มีอะไรมาฝากคุณโยมบ้าง
วันนี้สามเณรทั้งสองรูปมีนามว่าเณรไก่กับเณรอึ่งอ่าง จะมาสนทนาธรรมกัน
ทั้งคืน
แต่ไม่เอาเรื่องเดิมนะ เรื่องเดิมโยมเบื่อแล้ว เอาเรื่องใหม่ๆ
ฟังใหม่
เอาคำคมเนี่ย คำคมบาดใจ
เขาบาดใจ
อะไรต่อ
ก็คิดไม่ว่าตูด
อันนั้นอีกก็คำหนึ่ง สนทนาธรรมกันก็ จะออกแบบหัวเราะหัวเราะ
แค่นี้ก็หัวเราะแล้ว
อ้าว ทั้งสองอย่างไม่ได้เหรอ โยมเอ็ก เราเรื่องให้ฟังเรื่องไปธุดงค์ อันนี้
ราชบุรี
ธุดงค์ราชบุรี
ธุดงค์ไกล ปีนขึ้นภูเขา
ไม่ไกล
ลงภูเขาเกือบกิ้งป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 ิ้ง
ล งภูเขาเป็นขึ้นภูเขาหนึ่งลูก ลงภูเขาสามลูก ลงภูเขาแทบจะเป็นปานตาย
จะตายอยู่แล้ว เกือบตก
เณรนี่จะตายอยู่บนภูเขา หลวงพ่ออนาคอนดา โม้ไป
โม้ไปแล้วก็จะตกภูเขา
โม้ไปเรื่อย
เน้นก็เกือบกิ้งตกภูเขาแล้ว
หลวงปู่ก็
เกือบตกอีกคนนึง
เกือบจะกลิ้งตกภูเขาตาเหลือก
<laughs> รถปูเกือบตาเหลือกกิ้งตกภูเขาแล้ว <laughs> อยากแวะครับหลวงปู่
<laughs> แวะเข้ามาไม่ได้แล้วครับหลวงปู่
ใช่ครับ
ไปธุดงค์เขาใหญ่ก็ได้นอนเต็นท์ อากาศหนาวอากาศดี สดชื่นตื่นขึ้นมาเป็นหวัดทุกที
เป็นหวัดแล้วก็เจออะไรรู้ไหม
เป็นหวัดแล้วก็จามสิ
คางคก เจอคางคกด้วย
คางคกมีพิษ
ตัวตั้งใหญ่เบ้อเร่อเลย
มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยเต็มไปหมด ที่โดดเด่นคือ มีการต้มผ้าจีวร ย้อมสี
ที่วัด
เป็นเอกลักษณ์ของวัดเลย แล้วก็โบสถ์ แบบเหมือนเป็นบ้าน ของหลวงพ่อวิริยังวัดป่าร้อยปี อำเภอ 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 อำเภออีหยังกับบ่ฮู้
หวาย
อำเภอหยังครับหลวงปู่ อำเภอเมืองราชบุรี
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
คนมีประมาณ 1,200 คน
ที่ไปปีนภูเขาแล้วก็ร่วมทำวัด ทำวา
แต่ละคนนี่แหกปากคอ
ของ
สะโสโต โสอะอะอยู่ คาถาพญากระต่าย เพื่อจะได้เรียกร้องกัน เพราะเขาแยกกันเป็นกลุ่ม
สามเณรก็จะเป็นบ้ากับเขา
ส่วนกลุ่มของหลวงพ่อสุพล หลวงพ่อขันที ก็ หรือหลวงพ่ออนาคอนด้าใหญ่
ว่าอนาคอนด้า เป็นคน
ก็จะมีคนเยอะกว่าฝั่งหนึ่ง เพราะไปคนละทางกัน ผู้สะโสโตเพื่อรับว่าคนนั้นฝั่งนู้นตายกันหมดไหม โดนเสือข้าวกินกันหมดไหม รีบแล้ว
ผมก็จะเป็นบ้าสักโตกับเขาแล้วล่ะ
สะโสโตนี่เป็นคาถาพญากระต่ายเพื่อเรียกกำลังใจและ ให้รู้ว่า คนนี่โดนเสือคาบไปกินไหม ตกหลุมตกบ่อตกน้ำอะไรไหม โดนอนาคอนด้าคาบไปกินเนื้อ แล้วก็ อยู่วัดป่าร้อยปีสวดมนต์นั่งสมาธิ30 นาที
ทุกวันตอนคืน
ทุกวันทุกวัน จนเณร
จนเนต
ยิ่งกว่าอยู่หินหมากเป้ง10 วัน
ยังไปอยู่หินหมากเป้งพิงกำแพง
ที่หินหมากเป้งนี่ หลายชั่วโมงนะ
พิงกำแพงนอนเลย
ในนี้จะสรุปแล้ว สรุปก็คือ การแหกปากสะโสโต เป็นการเรียกร้องกัน และการสวดมนต์เป็นการทำให้จิตใจเรา ผ่อนคลายกับ
อารมณ์
อารมณ์ อารมณ์โกรธนี่ ความโกรธเป็นรังสีอย่างหนึ่ง รังสีกัดจิตใจเรา
ที่จะ
เราสวดมนต์เพราะเราต้องลดอารมณ์โกรธของเรา
ให้อารมณ์เราผ่องใส
จากอารมณ์ร้อนๆให้เป็นอารมณ์เย็นๆ เพราะอารมณ์ร้อนๆเพราะไฟนั้นก็คือความโกรธหรือกิเลสอย่างหนึ่ง กิเลสมีหลายประเภท และการนั่งสมาธิคือการผ่อนคลายร่างกายเรา
ให้ร่างกายเราจิตใจสงบ
นิ่ง
ไม่นับถือเรื่องทุกอย่าง ไม่คิดฟุ้งซ่าน
น้ำลายฟูมปาก
ไม่คิดฟุ้งซ่านตอนนั่งสมาธิ
เพื่อผ่อนคลายไม่ให้เราปวดแขน ปวดขา
ปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยต่างๆ นี่คือผลนั่นแหละ โอเค
ก่อนจบสวดปาติโมกข์เพิ่มเดชศรีมนตรีให้กับโยมสักหน้าหนึ่งเอาหน้าเดียวนะ ไม่ต้องยาวเอาหน้าหรือจะสองหน้า
สองหน้า
เอาสองหน้าก็ได้เอาสามเณรเอาสองหน้านะโยมตั้งใจทำสมาธิ
เนนอยากไปวิ่งเล่นต่อแล้ว
วายไปสวดมนต์อีก
เริ่มเลยลูก
อุโปสัทธกรณโตปุเปนววิทังบุปกิจังกาตบังโหติตันทานะสัมมาชนะจาตถาปฏิปุชรานันจาอาสนะปัญญาปนันจาปานิยปริโภชนีโยปถาปนันจาชันดาระหานังภิกขุนังชันดาหรนันจาเตสัญเยวะอากาตุโปสถานังปาริสุทธิยาปิอาหารนันจาตุขานันจาภิกขุนันนาจาภิกขุนีนะโมวโรจาติตถาปุริมานิจตาริภิกขุนวัตังชานันเตหิอารามิเกหิปิภิกขุหิปิกตานิปารินิตานิโหเตชันดาหรณปาริสุทธิอาหารนานิปนิมิสังสีมายังหัตปาสังวิชวานิสินนานังภิกขุนังอภาวโตนาเทอุตุขานังนาเมตกังอติกตังเอตกังวสิทันเตเอวังอุตุอาจิคนังอุตุนิทาปนาสาสเนเหมันตคิมหาวสานานังวาเสนติเนโหติอายังเหมันโตโตอัสมินเจ้าตุมิอัฏฐาโปสถามินาปะเคเอโกโปโทสัมปโตสัตตะโปทาสิทธาอิติเอวังสเบหิไอสมันเตหิภิกขุขณนาปิทาเลตบังสองหน้าจบครับโยมสาธุ